ลิดซูครับลิดซู
เขียนยังไง
นี่เล่นเหมือนที่นู่นปะมึงลองยังอ่ะ
ไม่เหมือนหรอกลุงมันไม่มีทางเหมือนกัน
คล้ายๆอยู่นะ
ลองยังลุงลองยัง
ลองเอาไปรอพี่เปา
เวทมึงลองกับพี่เปาดิเวท
โอ้โหกูแล้วเหรอ
ไม่พี่เปาอ่ะ
กูแล้วเหรอ
มันหนึ่งโป๊ะ
เฮ้ยพี่เปาอาจจะเก่งก็ได้นะ อาจจะชนะไอเวทก็ได้ใครจะไปรู้
ไอ้
ลองเลยครับ
เอดีป่ะเอดีป่ะ
ลุงครับลุงเข้าแก๊งก่อนได้ไหมครับ
652 652ไปแล้วไปเข้าเลยไปเข้าเลย
ได้เดี๋ยวผมไปเอา
652 652 652มันสภาปิดตีหนึ่ง652 652
เที่ยงคืนพี่สภาปิดเที่ยงคืนครับพี่
ไอเวทมาลองดิเวทมาลองพี่ดิ
เดี๋ยวลุงรอนี่แป๊บ
โอเคโอเค
แต่ผมฟอร์มไม้ตอนนี้ผมไม่ได้เลยนะ1-1อ่ะไม่มีทรงเลยนะตอนเนี้ย
ว่าพี่เปาชนะ
เจมเสียงตัดอ่ะพี่เจมเสียงตัดอ่ะ ตากาย
อะไรนะเขืออยากลองเหรอ
ไม่เวท มันไม่ได้จังหวะมันล็อกเป้าพี่ล็อกเป้าผิดคนเอาใหม่เออมันล็อกเป้าผิดคน
เฮ้ย
สามวินสาม
โอ้พ็อปอะไรนะก็ไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ย
ไปดิ
แป๊บนึง
พอแล้วมั้งพี่ พอยังพอแล้วเดี๋ยวมันมีของเล่น airdrop นะพี่เปา
ยังไม่ได้เซ็ตของเลยใครแม่งเปิดตู้ได้บ้างวะตู้บ้านเนี่ย ฮัลโหล
เอาพี่เงียบทำไมนี่
ไม่เสียงมันตัดเสียงมันตัดแต่มันตัดจริงๆมันตัดจน คอมพังเลยอ่ะ
ก็ยืนรอกันต้องนาน2 ชั่วโมงแล้ว ไม่มา
โอเคว่าขอโทษแล้วกัน
ไม่เป็นไรเอาภัยให้ได้
โอเค
ไหนอะเตียวุฒิอะไอ้เวทน้องพี่
ฮะเขาอยู่แต่ว่าพี่ไปไหนไม่รู้ไง
ฮัลโหลพี่ไซเปิดบ้านได้ปะ
เขามีของพอดีเลย
เขาบอกว่าเขายังไม่ตีเขายังไม่ตีถูกต้องมาเขาบอกเมื่อกูว่าอะไร
บัสอ่ะ
พี่บัสไม่เห็นอยู่เลยไปมาแล้ว
อะไรนะ
ไม่เห็นมีใครอยู่เลยไปมาแล้วรอบนึง
มึงไม่บ่อยบัสอ่ะตอนแรกที่มันไปเทสอ่ะมันไปไหนมา
ไม่ผมเข้าไม่ได้กว่าผมไปเข้าได้เพิ่งเข้าได้มา10 นาที
ไปบอกมันเลยไปบอกมันเลยมันอยู่ ไปบอกมันดิ
ยืมรถกันเนี่ย
เวทเวทเวท
ว่าพี่
เวทพี่อาจจะสู้ไม่ได้แต่พี่มีน้องพี่ที่พอสู้ได้อยู่อะไปลองพี่หน่อยได้ปะ
เอาไม้ก่อน
ได้
ตอนเนี้ย
ไปดิมา เออเดี๋ยวจะดันกระดานให้เอาไอ้มานี่มานี่มานี่
แล้วเราจะไปฟาร์มสรุป
ทำให้มันดูดิ ว่าเสียไม่ได้ก็มีของเหมือนกัน
เขาแค่บอกว่าให้ขึ้นเมืองบนปะ เพราะว่าคนอุ้มมันน่าจะขึ้นเมืองบนชัวร์ เราก็มาตกปลา เพราะว่าไอ้ตานาไปตกปลา ที่ไปกดจีตกปลา
เฮ้ยเฮียกูจะไม่หมุนกลับนะตอนแรกอ่ะ มันต้องใช้เกาะอะพี่
ง่วงนอน ไอ้จุ่มมันก็ไปช่วยหรือเปล่า ไม่มีวอนะกูก็ไม่มีวอเหมือนกัน บาย ไม่ไปจ้ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยทำไมมันบูทไม่ไปวะ
อันนี้2-2แล้วปะ2-2แล้วปะ
ใช่พี่
วินท้ายวินท้ายวินท้ายเลย
อุ้ย ข้างหน้าก็เธอ
เป็น
อยากให้หน่อยอยากให้บิ๊กแม็ก
ไอ้ที่ตีแล้ว จะลงตีมแล้วได้เรื่อยๆ เข้าใจไหม ใครพลาดก่อนแพ้อะ เอาแล้วเอาแล้ว ตีน อุ้ย เอาละ เอา4 นาที 4 นาที airdrop
เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันไหมเดี๋ยวมันไหม
เหลี่ยมไม้หน่อยเฮีย
ผีเจอ
มันเอามือลงไงอะพี่
กด X กด X แล้วรีบวิ่งไปทางก็ปล่อยแล้ววิ่งไปทางก็ปล่อย เออ ด่วนเลยด่วนเลย3 นาที3 นาที3 นาทีขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย3 นาที3 นาที
ถ้าเข้าไปแล้วมึงแพ้ airdrop เนี่ยฮิโรชิเนี่ย
เออมันไม่แพ้หรอกเสือ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 อุ้ย
airdrop ก่อนค่อยออก เลขเอาของไป
ผม
ไม่ถอยพี่
960พี่ต๊อด
เยอะนึกว่าผี
พอแล้วมั้งไป airdrop ก่อนไหม airdrop ไหม
ทีก็ฟ้า
เอ้ยเพราะเอ้ย airdrop ก่อนครับเวท airdrop go airdrop go airdrop มันกินกันยากมันรู้เหลี่ยมไม้กันน่ะ
มันไปยังไงอะพี่เปา
พี่เปา airdrop
กดไอ้นี่กดไอ้นี่ F8 F8 go airdrop
อันไหนอะพี่
8 F8 เลือก go airdrop
อันไหนอะพี่หมายถึงว่า
ลูกหนึ่ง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  airdrop หนึ่ง